สไตล์กูถ้าอย่างนี้กูว่าไปทิ้งอ่ะ
ก็ทำให้มันใหม่เหมือนเดิมจะจอดพิพิธภัณฑ์ผมทำรถดีตลอดนะทำรถดี
อ่าโอเค ยังไงยังไง
ทำรถดีตลอด
อันนี้คือทำชุดใหญ่แก้มหน้าลอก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  ลอกลอก
เอากลับ
แสนห้าอยากโชว์ว่างั้น
อ่ะ
อยากโชว์ทำอะไรบ้าง
ไม่
อยากโชว์ไม่อยากโชว์เมียหรอก
Very good. See you. Goodbye.
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood. I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo,
ไม่ได้ไม่ได้
Secure the bag, yeah, I get the bus.
ไอ้คนยืนนอนมาพี่ ผมตลกพี่หายตลกพี่หายไม่ออกเลยมือเปียกเลยเนี่ย
โอ้ยใส่ใครใส่ไว้เนี่ยไอ้เหี้ย
พี่เกี้ยวเหรอ โอ้โห
ดูจากหลังดิ
โอ้โห
มีป่ะ
ไม่มี
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I'm a real one, my day ones. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money then save up. ten to eighty, my savings. Take to the top from the basement. New car, race on. Fast lane, pace on. With the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. I'ma wake up, do damage. Join number seven, he's bored.
ตัดให้หน่อย
แต่อะไร
ทำรถไง
ทำอะไร
สไตล์น้าเลย
สไตล์กู
ก็เหมือนพี่มาสั่งทำเสื้อไง
สไตล์กูถ้าอย่างนี้กูว่าไปทิ้งอ่ะ
ก็ทำให้มันใหม่เหมือนเดิมจะจอดพิพิธภัณฑ์ ที่ผมดูมันมันผุใช่ไหมนะน้ำมันเข้า
ให้ทำอะไรนะอธิบายไม่ทำอะไร
น้าอยากทำอะไรบ้าง
เฮ้ย อะไรวะ คุยรู้เรื่อง
อ้าวก็เหมือนตอนออกแบบเสื้อ
อ่ะ
มึงดำเลย เอาตายมึงเลย
มันก็ต้องมีไกด์ให้กู ว่ามึงจะทำอะไรจะเปลี่ยนสีจะทำสีเดิมจะปะผุจะอาบน้ำจะหลอกขายจะ
ไม่ทำสี ทำ ทำทำสีเดิม
จะหมกไปแจกของแจกในงานมึง จะเอารถเน่าๆไปแจกหรือว่าจะทำให้มันสวยหรือว่าอะไร
ไม่มีอ่ะ ผมทำรถดีตลอดนะทำรถดีทำรถดีตลอด
อ่าโอเคอ่ะยังไงยังไง อันนี้คือทำชุดใหญ่ไปจอดที่พิพิธภัณฑ์
ใช่
มึงถามราคากูยัง
ไม่ก็มันก็ตันรัตนาไง
แสนห้า
เฮ้ยแพงไปซื้อใหม่เลยดีกว่า
อ้าว ต้องบอกจอดที่พิพิธภัณฑ์
ไม่พี่แต่ถามก่อนว่าซอกพ่นป่ะถ้าซอกมันแห้งไม่ต้องพ่นนะ
อะไร
ถามพี่ก่อนไง
ก็รถมึงผุ
เอาพูด
รถผุมันก็ต้องรื้อหมด
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ผมกลัวอะไรมันถามแตกกันเลย
เอามันแตกอยู่แล้วครับพวกคิ้วเคิร์ฟก็อาจจะแตกหักเสียหาย
อ่า
คือรถเนี่ยนะทำสีที่นี่เนี่ยไม่ใช่อาบน้ำ
อ่าเฮ้ยมีกล้องนี้ด้วยเหรอโอ้โห โอ้โหกล้องนี้เรื่องมาด่าไลฟ์สดเฉยเลยดูดิยังเท่ โอ้โหงงกันนะเนี่ยโอ้โหเรื่องมาด่าอีกแล้วดูดิ
ยังไงยังไงยังไง
ไม่พี่ก็ตามใจพี่ไง ก็เหมือนเวลาผมออกแบบเสื้อพี่ใช่ป่ะพี่บอกตามใจมึงเลย
อ่ะ ปาปู
ครับ
ทำสีแต่รถมึงเนี่ยสภาพมันต้องลอกนะ
ครับพี่ ครับเอาแต่พี่เลย
ลอกหมดเลยนะโอ้โหแล้วแต่กูได้แล้วเวลากูคิดตังค์เนี่ยนะให้มันแบบไม่ต้องมาแบบเฮ้ยพี่พวกกันไม่เอานะ
ลอกกันลอกพี่ พี่ไม่มีอะพี่ก็
ไม่มี
ก็เหมือนเวลาผมทำเสื้อพี่อะ
เออกดกูหนักไอสัตว์ไซส์ก็โอ้โหผ้าไอ
พี่บอก โอ้ผ้าโหพี่ผ้าเฮียพี่ใส่ทุกวันเลยนะโอ้โห
ฮะ
ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมอธิบายก่อนพี่
นะ อ่ะอธิบายอธิบายอ่ะ
เนี่ยเราเนี่ยมันมันผูกเงี้ย
ครับ
เนี่ย
เนี่ยคุณพี่ครับรถคุณพี่ผูตรงนี้แต่คุณพี่ไม่ให้ผมรื้อผมจะปะไงครับคุณพี่
ไม่ใช่พี่ ผมบอกพี่ลื้อเลยตามใจพี่มันมีตรงนู้นมีมีใต้ใต้มีใต้แบบมีใต้แบบอีกหน่อยนึง
อ่าแล้วพอเดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้ไว้เป็นหลักฐานนะฮะเวลาผมรื้อเนี่ยนะฮะ
ใช่เลย เนี่ยมันผูกเงี้ยอ่ะมันผูกผูกเงี้ยให้ดูดูไลฟ์สดอ่ะเอาไลฟ์สดก่อนเอาไลฟ์สดเป็นหลักก็ได้
เนี่ยมันผูกเงี้ย เวลาผูกเงี้ยมึงก็ต้องรื้อกระจก
อ่าครับ
แล้วพอรื้อกระจกปุ๊บถ้ารถมันเก่าปี
พี่ อ่า
ยางมันขาดกูไม่รับจบนะ
ก็พี่
ต้องคุยกันก่อน
รู้รู้รู้พี่
อ่าโอเค
พี่ก็บอกช่างค่อยๆค่อยๆแกะค่อยๆเลาะ
ก็ก็เดี๋ยวจัดให้ปะผุลอกสีสีต้องลอกสีทำมาแล้วสีแตกสีร้าวสีลอกสีผุ
เออ
นะครับแต่อย่างเงี้ยรถทำสีมาแล้วก็ต้องลอกนะ
อ่า ใช่
ลอกให้หมดลอกให้หมดลอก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  แก้มหน้าลอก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  ลอกลอก
เอากลับ
ก็
แสนห้า
ดูดูพี่
แจ่มคิดแสนห้าแม่งโอดโอย
ไม่ใช่พี่ดูดูดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน
เอางี้ว่ะไม่ต้องไม่ต้องดูแล้วไม่ต้องดู
อ่ะไปดูไปดูในคลิปดีกว่ามั้งพี่
อยาก อยากโชว์ว่างั้น
อ่ะไปดู
อยากโชว์ทำอะไรบ้าง
ไม่อ่ะอยากอ่ะ
อยากโชว์คือแม่งอยากโชว์ไม่มีอะไรหรอกอยากโชว์ว่าทำอะไรบ้าง
ไม่ใช่เออ
คืออาศัยคนในไลฟ์สดกับแบบติดต่อ
อันนี้อันนี้อันนี้โดนมาอะไร
คือเครื่องคือเครื่องเราโอฮอนใหม่หมดแล้วเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลย
อ่า
ช่วงลงช่วงล่างเราทำใหม่หมดเลย
อ่าโดนมาอะไร
จำไม่ได้เป็นหลักสองแสนนะ
นี่สตัด silver ด้วย
ใช่ครับ
ต้องคนไหนเขาอ่ะ
นะไม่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 ได้ขอเสียตังค์
ขอเข้ามา เสียตังค์ด้วยเสียตังค์ไม่ต้องไปเอ่ยถึงไม่ต้องเอ่ยถึงอ๋อ
เสียตังค์ครับผมซื้อเออไม่ได้ของเพื่อนทำมาแล้ว
อันนี้ก็ทำแบบว่าแห้งๆ
ใช่ครับ
เขาเป็นแลกเกอร์ด้านให้มันดูเหมือนรถรถเดิม
ใช่ ใช่ใช่ไหม
อ่า อ่าเดี๋ยวก่อนแล้วมึงให้เขาทำห้องเครื่องแล้วแล้วมึงแม่ก็ทำสีไปด้วยอ่ะ
ผมอยากให้พี่ทำ
อ้าวแล้วมึงแม่ก็ทำสีไปเลยที่นี้
ก็ผมอยากให้พี่ทำว่าแหลมจุงเบยไง ก็แหลมจุงเบยอะแหลมจุงเบ
ใช่เปล่า
ย
แจมจุงเบยแหลมจุงเบย AZC original
ดูก่อน
ฮะ
เดี๋ยวดูให้
ทำหรือไม่ทำเนี่ย
ทำ
เอาไปจอดอู่
เอางี้รถกูเองเนี่ยรถเจ้าของอู่เนี่ยนะ
อ่า
อ่าซีวิกเจนหนึ่งกูเนี่ย
ครับ
สองปีครึ่งแล้ว
เฮ้ยโอ้โหพูดอย่างนี้
ดูนะ
มามาเสียวเลย
เอารถเจ้าของอู่ก่อนรถเจ้าของอู่เนี่ยสองปีครึ่ง
เอาดีๆพี่
ยังไม่ได้ทำ
นี่รถมาทำให้ปลูกสาแหน่นะ
แอค Accord Accord ตาเพชรเนี่ยคันที่จอดอยู่ที่อู่เนี่ย
โอ้โห
เจ็ดเดือนแล้ว E สามสิบ E สามสิบ สองคันต้องมีประมาณสามปี
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เอาหน้ารถสีเดี๋ยวจัดให้
โอ้ยนะไม่เฟี้ยวแล้วเนี่ย เอาดีๆ
เอาไปเบาๆปีเจ็ดเดือน
ไม่เอาดิเอาดีๆถ่ายคอนเทนต์นั้นเสียชื่อเสียงนะ
อ้าวเขาก็มีตัดไง
โปเตโต้ก็มา
กด
ไม่ต้อง
มาตลอดไปโต้รถซิ่งมาตลอด
ไม่เอานะดีๆ
ไอ้จัดให้
ไปถ่ายคอนเทนต์ไง
สามเดือนต้องมี
สามเดือนนะ
เออ
ขอบคุณมากพี่
สวัสดีครับ
ครับครับ
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way.